แต่งตัวซะน่ารักเลยพี่กูมีหูแมวด้วย
อ้าว ไม่เห็นอะตอนแรกอะ เพิ่งมาเห็นในตอนที่มันเสร็จแล้วอะ
โอ้พี่ทำตัวน่ารักด้วยพี่
อ๋อ ก็คนมันน่ารักอยู่แล้วอะเนาะ เออ เดี๋ยว
โอเคพี่แต่วันนี้ผมจะมาทัวร์หมู่บ้านไว้พี่มันคือหมู่บ้านที่แบบว่าแบบโหดที่สุดในโลกใบนี้เลยนะพี่แล้วมันให้สมุดเรามาทำไมเนี่ยมันไม่มีอะไรนี่มันบอกเรานะครับว่าเราไม่เป็นไรนะดูเหมือนเราจะเวียนหัวนิดหน่อยนะครับกว่าเราจะฟื้นตัวเนี่ยก็ใช้เวลาสักพักนะอืมอะไรประมาณนั้นคือถ้าเราพบสิ่งผิดปกตินะครับก็อ่าอย่าลืมมาติดต่อไอ้หมอนี่นะครับเปิดแล้ว
ไปดิ ไปดิ
ไปดิโอ้โหหมอ <laughs> พี่ถ้าหมอแบบนี้พี่พี่กลัวปะ
โอ๊ย ใครมันจะไปดู <chuckles>
เออนี่คือคือโรงพยาบาลเหรอนี่คือโรงพยาบาลเหรอ
หมอมีทุกห้องอะ ใช่ไหมอะ
ใช่ใช่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ ใช่เหรอโรงบาลเหรอ โรงบาลอะไรมันน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยไฟไฟพี่ไฟไฟไฟ
เออ เฮ้ย อันนี้มึงพากูโรงบาลจริงเปล่าเนี่ย
ไม่รู้แล้วอยู่คนเดียวเด้อไอ้
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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 
<laughs> ตามมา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 
ใจเย็นดิ กูไม่ถนัด
โอ้ยพี่ดูอ่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยว ๆ ๆๆ
อะไรวะน่ะ
อันนี้โรงบาลจริงเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอันนี้โรงพยาบาลเขากำลังรักษาอยู่ไงพี่หรือว่าเขารักษาเราเป็นตาแดงอยู่เดียววะโอ้โห
โรงบาลเลย เนี่ย เดี๋ยวนะ โรงบาลหรือปศุสัตว์เนี่ย
พี่
ทำไมมันเยอะจังวะ
ดูดิ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
ห้องนี้นี่ตัวอะไรห้องห้องนี้แพนด้าโอ้โหพี่แพนด้าแม่งมาทำเหมือบพี่
เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
อะไรนะห้องห้องนี้ตัวอะไรห้องนี้ตัวอะไรใช่แพนด้าพี่แพนด้าในอุดมคติเฮ้ยอันนี้แม่งเป็นกระจกอย่างงี้
น่ากลัวแพนด้าเหรอ?
อ๋อนี่คือ
แพนด้า
แมงกะพรุนแมงกะพรุนโอ้โหพี่พี่ดูนี่ฝั่งนี้
ปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกเหรอ? ไหนอะ
แกะนี่ โอ้แม่งน่ากลัวจังวะไปพี่ซึ่งเราก็จะไปตรงนี้เลยนี่พี่แสงสว่างพี่แสงสว่างของเรา
อุโมงค์ทางรอดใช่ไหมเนี่ย?
ไม่น่ารอดว่ะฮึบฮึบยังไงต่อโอเคเรามานี่เราอยู่ไหนวะ
<chuckles> ไปไหนวะเนี่ย
ไปพี่ ออกไปนอกบ้านพี่นำเลย
อ้าว ได้สิ
เจอกัน
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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  เอาไปอยู่ <chuckles> อย่าปล่อยทิ้งไว้อย่างงี้
เฮ้ยมันมีมันมีของให้มีของให้พี่มีของให้นี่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 เอาแค่แถวสองแถวพอ
ไปดิ
เฮ้ยเสียงอะไร พี่ได้ยินปะ
มันมีดาบด้วย ได้ยินสิ
โอ้ยเต็มยศเลยเนาะเอานี่
มาดิ มาดิ มาดิ
ไปพี่
มาดิไป
โอ้โห
ไป
แม่งอะไรวะเนี่ยพี่สายเต็มเลย
โอ้โฮเดี๋ยว ๆๆ ๆๆ เดี๋ยว ๆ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 
พี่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 ก็ว่าอยู่ตัวอะไรบ้างเมื่อกี้
อะไรเนี่ย โคตรเยอะเลย
พี่ไปนำเลยพี่นำเลยพี่
มึงนำนะ ไป
อ่ะเดี๋ยวนำ
มึงนำสิ
เอาเดี๋ยวไปเองเนี่ย
เออ
มันไม่ทำอะไรแล้วพี่มันไม่ทำอะไรเรามันไม่ทำอะไรเรา
โคตรน่ากลัวเลย ใช่เหรอ
โอ้โหพี่ดูดิพี่มันมาแล้วพี่
ใช่เหรอ ไม่รู้แต่กูไปนะ
โอ้โหอันนี้หมูเหรอ
เฮ้ย ไอ้นี่หมูเดี๋ยวนะ
อันนี้หมูเฮ้ยตัวอะไรอะข้างนอก
ใช่เหรอ เฮ้ย
เชี่ยแก๊สพี่
แล้วมึงบอกอุ๊ยแม่ง
เอาเอาไปไปอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เร็วใครตัวมันพี่ตัวใครตัวมันพี่ตัวใครตัวมันตัวตัวตัวมันพี่ตัวตัวตัวใครตัวมันพี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้ยพี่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 
อะไรเดี๋ยวๆ ๆ ๆๆอุ๊ยๆๆๆ อุ๊ยเอาเอากูไปด้วยสิ เฮ้ยเดี๋ยวๆ
คือเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนพี่เข้าบ้านก่อนตั้งตั้งหลักพี่ตั้งหลักตั้งหลักก่อนพี่ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ๆ ๆ กูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้ว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เปิดประตู <chuckles> เปิดประตูเว้ย <chuckles> ไอ้แม็ก เปิดมันมาแล้ว
อะไรพี่ตัวคาตัวมันไงตัวคาตัวมันโอ้วัววัวที่เราเลี้ยงพี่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 ออกมาก่อนออกมาก่อนพี่ปิดประตูด้วยเดี๋ยววัวออกมาพี่
ทำไมกู โอ้ อุ๊ย เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ มึงดูแกก่อน
เออไม่ดูแล้วเจ้าตัวนี้ไม่ดูแล้วเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มาเฮ้ยเมื่อไหร่จะตอนเช้าวะเอาพี่กูตายเหรอ
อันนี้มันชอบ ไม่ กูปิดประตูล็อก ล็อกมึงไว้อยู่
เพื่ออะไรพี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะมันเหมือนมันมีตัวใหญ่โอ้แม่งแก๊สโอ้โหแก๊สเยอะมาก
โคตรน่ากลัว น่ากลัวไปหมดเลยทั้งตึก
เฮ้ยพี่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 มีเรือมีเรือมีเรือเราพายเรือดีกว่าพี่
เฮ้ย แม็ก แม็ก มันกัดไอ้แม็ก ซอมบี้วะ
เออรู้รู้รู้นะ
<chuckles>
โอ้โหแม่งไงแมงกะพรุนพี่อย่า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 
โอ้ มึงพากูมาเจออะไร เดี๋ยวกูไป มึงอยู่ไหนนี่
เว้ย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 
เฮ้ยมันตาม มันตาม มันตามมันตาม
เว้ยเว้ยเว้ย
มันตาม มันตาม มันตาม
ตามไม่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 
อุ๊ย วัว วัวก็เยอะ
เออพี่ creeper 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 ไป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 
เฮ้ย ระเบิดระเบิด ระเบิด ระเบิดระเบิด ระเบิด ระเบิด ไอ้นี่ ไอ้นี่กูไม่สู้ ไอ้นี่กูไม่สู้
ทำเซตได้ป่าวะ
เฮ้ยติดติด
ทำ ทำ set day พี่พี่เห็นผมปะเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
ติด เห็น เห็นแต่ตอนนี้กูติด
เฮ้ย ติดอะไร ติดอะไรก็เหือแม่งยิงแม่นจังวะ
โอ้
เออเออดิพี่ไม่ติดอะไรมาเร็วๆมันไม่ใช่แมงมุมนะเว้ย
โดนลูกดอก โอ้โอ้ กูจะตายแล้วอ๋อ
ไปเลยจ้า
ไอ้แม็กเด็ก <chuckles>
อ่าเรียบร้อย
โอ้โฮ
พี่เอาของเลยพี่เอาของเลยพี่เอาของเลยให้ไวให้ไวโอเคทุกคนนะผมจะลองสำรวจดูก่อนนะครับว่ามันมีหมู่บ้านอื่นหรือเปล่านะเออเพื่อมีหมู่บ้านอื่น
อ้าวมัน
โอ้โหโอ้โหมาดิมาดิน้องมาดิมาดิน้องมาดิวัวยังไงพี่ผมผมฆ่าเออเอ้ย
อ้าวของ อ้าว บทของมันไม่ตกนี่
พี่
ว่า
ผมตุยปุ๊บแล้วมันเออมึงใครเนี่ยเฮ้ยแรงมากไอ้นั่นแรงมาก
ใช่ ก็พี่โดนไอ้เด็กนั้นด้วยเมื่อกี้อะ
มันแรงมากมาพี่มาพี่ โอเคทุกคนนะผมจะไปเรือนะครับผมบอกเลยผมจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ไปพี่เร็วๆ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 ขึ้นมา
อืม อ้าว แล้วมึงไปไหน กูยังไม่ได้ขึ้นเลย
ขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิเร็วๆดิเร็วๆดิ
ไหนวะ ไหน ไหน กูขึ้นไม่ได้ไหน
เร็ว
ไหน อ้าว กูจมน้ำ <chuckles>
ว้าวโอ้โหแม่งเรือเรือตอนนี้โอ้เยอะเพื่อนเราเพื่อนเรา
อาอยู่ไหน ไหนไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
โอ้โอ้โอ้พี่พี่พี่ทางทางน้ำทางน้ำไม่ไม่ดีว่ะทางทางน้ำไม่ไม่ดีเลยอ่ะแบบแบบ
อุ๊ยแม่ง อุ๊ย อุ๊ย แม็ก ไอ้แม็ก อุ๊ยเยี่ยมเลยโอ๊ยกูตายกูตายตาย
เออเรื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 อ โอ้โหแม่งเรือเรือพี่เรือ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 กินกูโอ้โหโอ้โหเรือเรือเหลือครึ่งหลอดตายเหอะ
<chuckles> อย่า อือฮึ อย่าไปทางน้ำดีกว่าไหม ไปทางอื่นเถอะ
อย่าไปทางน้ำดีกว่านะเราเรา
น้ำ โคตรน่ากลัวเลยทางน้ำ
เกมสบายสบายพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้โฮสบายกับผีมึงสิ ไปทางไหนก็ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ คลองม้าเหรอ
ไหน ใช่เหรอ
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเช้าป่ะวะจะเช้าแล้วพี่เช้าแล้วพี่จะเช้าเร็ว
ม้า ใช่เหรอ เฮ้ย แดดออก
สุดยอดจะเช้าแล้วเว้ย
ไอ้แบ็ค ไอ้ตัวด้านบนนี่คือตัวอะไรวะ ด้านบนน่ะที่ลอย ๆ น่ะ
แก๊สแก๊ส
อ๋อ แก๊สอะ
แต่มันโดนผมจัดการไปแล้วไงพี่ดูนี่
โอเค อืม
ดูนี่เอาดิยิงไปดิยิงไปดิเออ
อ๋อ มันช้าแล้ว มึงห้าวว่างั้น
โอ้ห้าวเฮ้ยตอนคืนบอกว่าห้าวพี่ไม่มีอะไรทำอะไรหรอกผมตุยสุดครั้งอ่ะเอาดิ
แล้วเมื่อกี้มึงตายไป สอง แล้วมากับพี่หนึ่ง
ไม่นับไม่นับนะไม่นับ
แล้วเนี่ย อ๋อ ให้นะ
โอ้ในที่สุด
โอ้โฮ
โลกใบนี้ก็โอ้สงบก็แย่แล้ว
ดูทะเลดิอุ๊ย ทะเลโคตรน่ากลัวเลย
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเอ่อผมว่านะฝั่งตรงข้ามนั้นน่าจะมีอะไรดีๆแน่ๆเลยเฮ้ย ทุกคนปรับมาปกติแล้ว ขอให้ปกติจริง
เฮ้ยแกได้ปกติแกได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วพี
ได้เรือ
่
ได้เรือมึงไปอย่างไกลเลย
ไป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 เร็ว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 เราต้องออกจากหมู่บ้านนี้เว้ยเฮ้ยพวกนี้ไปเท่าไหร่ดีวะเฮ้ย
มึงมึงไปเรือไปอย่างไวเลย
หนีดิครับรออะไรอะ เผื่อมีหมู่บ้านอื่นไว้พี่เชื่อผมปะ
ไวจัด อืมใช่หมู่บ้านลับแล
หมู่บ้านรับรับแหล่รับแหล่
มนุษย์กินคน มนุษย์กินคนอย่างเงี้ยหมู่บ้านมีแต่ผู้หญิงอย่างเงี้ย
เออ อยู่
อืม
อ่ะถ้าเป็นหมู่บ้านกินคนแล้วมีผู้หญิงสวยพี่จะอยู่ไหมแต่ผู้หญิงนั้นกินคนนะ
อยู่ อ่าไม่เป็นไรกูอยู่
สุดยอดจริงๆไอ้แกนี่เฮ้ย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 ฝนตกแม่งก็เอาเลยเฮ้ยพี่
เฮ้ยโดนรีบไปดิรีบไป
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยโคตรน่ากลัวที่นี่เฮ้ยแม็กแม็กแม็กไป่
เดี๋ยวก่อน พี
โดนตุยตูดอยู่เนี่ย้เร็วๆ
โอ ฝนตกแม่งแค่ฝนตกพี่เอาโหแม่งตันพี่เร็วเร็วเร็วขึ้นมา
โอ้ยขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาดิพี่ขึ้นมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออเฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
โอ้โห
โดนอะไรอ่ะ
เอาแล้วเรือกูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมจมน้ำอ่ะ
เรือจมน้ำพี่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 
อ้าว โอ้โดนอะไรเนี่ยอ้อ
กลับกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่กลับมาก่อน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 โอ้โหเมื่อไหร่
ไหน ไปอยู่ โอ้ตอนเรา โดนอะไรเนี่ย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหายท้อครับโอ้โหพี่พี่ดูดิแม่งอย่างเยอะเลยอ่ะสกิดอ่ะ
โอ้ อืม
เราต้องเราต้องเดินทางด้วยเท้าเลยพี่ตามมาตามมา
เล่นไหนมึงบอกว่ากลางวันมันสบายไง
มันไม่สบายไงผมมันตกไงพี่
โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยมึงอย่าบอก
ไปพี่ ไปไปดิตามมาตามมาตามมาเร็ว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 
กำลังวิ่งอยู่วิ่งอยู่โอ้โหแล้วมึง
ไปแล้วไม่สนใจด้วยไม่สนใจด้วยพี่เป็นประตายแล้วดีอะไรเรื่องของพี่เฮ้ยเกียร์เกียร์เต็มเร็วๆพี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโดนยิง เลือด เลือดเลือดกูเหลือแค่หลอดเดียวแม่
skeleton พี่ skeleton skeleton พี่พี่มาทางขวานี่มาทางขวา
ง วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่
มามามานี่ผมจัดการไอ้นี่ให้นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเก่งนะเก่งนะสุดยอดอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยตัวอีอะไรเดี๋ยวพี่เจ๊เตียวหมาป่า หมาป่า อันนี้หมาป่าโล เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนพี่หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรอะทำไมหน้าดำจัง เฮ้ยผีอันนี้อะจูออนเหรอ โอ้โห Enderman เหรอวะเนี่ยเอามองหน้าเอามาดิมาดิน้องมาดิอันนี้คือ Enderman นะครับ ไปแล้วจ้าเจอกันนะจ้า
อันนี้มึงยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปที่บ้านนะครับทุกคนเฮ้ยแต่มันดีอย่างหนึ่งนะตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบว่ากินอาหารเยอะนะเพราะว่ามันแบบอาหารมันเออ
อืม อาหารมันเออ
แล้วกูจะมีชุดเกราะไว้ทำไมเนี่ยเฮ้ย พี่วัวหัวหมุนเว้ยพี่
เออมันต้องเป็นวัวมุนนะ
โอ้โดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะโอ้โดนอะไรอ่ะอ้ออ้อเมื่อกี้มึนไปพี่สร้างสะพานปะ พี่สร้างสะพานปะทุกคนนะผมจะพี่เป้สร้างสะพาน
สะพาน มึงแน่ใจเลยนะมึงพูดอย่างนั้นมา
มาเราคราฟแล้วนะครับสลับให้พี่เป้นะครับมาดูว่าพี่เป้เขาจะไปถึงตอนนั้นได้หรือเปล่านะครับเออคือสะพานนี้เราจะต่อไปตีตีหมาป่าพี่หมาป่า
อะไรอะ กูว่าไม่น่ารอดว่ะ
รอดู พี่พี่พี่ดูดิมันปกติแล้วไม่มีอะไรแล้วเห็นนะโลกสงบสุขแล้วไปพี่ตอนนี้แหละโอ้ย
อืม
น่าจะต่อไม่เป็นวะผมว่าแม่งโคตรนิวเพจว้าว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 ทำทำเลยพี่ทำเลยนะผมไปทำละ
โอ้ ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยไหนไหนบอกโลกสงบสุขเว้ยโอ้โหโอ้โห
อ้อ โอ้ยอย่างยากอ่ะมันโทรศัพท์มันใช้ยากไง
อ๋อเอาดิพี่เอาดิเออไปพี่
อ้อ โอ้ยเอาอะไรเนี่ยกูหนี <chuckles> โอ้ยมันจะบังหลุมแล้วทำไม
ไปไปพี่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 
ไอ้แม็กกูจะตาย
ไปพี่ไปพี่ไปพี่ไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรตัวสีม่วงเมื่อกี้
โอ้ ย อา
อ๋อมาป้า
อา เรียบร้อยลาก่อนเนาะ
เจอกันพี่อ้าวทำไมกูโดนด้วยวะเนี่ย
สักที <chuckles> ผมแล้วแกะมันก็จะฆ่าเราเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
มันคิดอะไรอยู่วะเนี่ย ว้า
โอ้ยน่ากลัว เฮ้ยมันกัดนะบางตัวมันกัดนะ
ว้า นี่เล่นก้าวหมอเล่นก้าวหมอเล่นก้าวหมอหืมหืมหืมใครตีโอ้ยไก่แม่งเอ้ยไก่จิกอ่ะพี่พี่ลองยืนอยู่ตรงนี้สักห้าวิดิ
อื้อฮือ
challenge challenge
ไหนอะตรงไหนอะ
เนี่ยยืนตรงนั้นแหละ
เนี่ย ห้าวิ ห้าวิกูตายห้าวิอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกับผีสิตี
เฮ้ยหมูโอ้ยมันเหมือนเหมือนสะกดจิตผมเลยว่ะทุกคนแบบว่ามันมันหมุนมันหมุนหัวแบบมันหมุนอะแบบทำแบบให้เราแบบมึนอะเออไม่ต้องกรีดพี่ไม่ต้องกรีดพี่น้องพี่รู้พี่หล่อไหมไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดโอ้ยพี่อะมันแบบอันนี้อยู่แล้วไงพี่มันแบบอืม
<laughs> เยอะมาก
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดนะน้องๆไม่ต้องกรีด เฮ้ยทุกคนออกเกมเข้าใหม่ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ มันบั๊กอะไรไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวขอจบไปก่อนนะครับตอนแรกผมจะไปหาวิลเลจเจอร์ไว้แต่ผมอยากจะเห็นจริงๆวิลเลจเจอร์เป็นยังไงโอเคเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวหาทำลง TikTok เอาละกันนะครับอืมก็ฝากติดตาม TikTok ผมได้ละกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆฮิฮิฮึบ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 